โมทนาสาธุ อ่ะใส่ไว้นี่ก็ได้ โมทนาสาธุ สาธุขอให้ครอบครัวครูคำพันธุ์และ FC ทุกท่านมีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดสมปรารถนาเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยสาธุค่ะ ใส่สองอันเลย เพื่อพาเข่าซี่ค่ะ ได้หมดเลย โอเคค่ะ โมทนาสาธุ อันนี้เนาะโอเค
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลั
สาธุ